ราชวงศ์ต้าเซิง ในปีที่สิบสี่ของราชวงศ์ต้าเซิง ที่มีจักรพรรดิกู้จือปกครองประเทศและประชาชนอยู่อย่างสงบสุข ประชาชนอยู่กันอย่างสงบสุข เจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารทุกคนต่างยกย่องพวกเขา แต่ว่า สายเลือดราชวงศ์แตกแขนงมากมาย <laughs> อะ อืม ฮ่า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  อะแย่แล้วแย่แล้ว องค์หญิงสามตกน้ำ ฮะ เรียกคนมาช่วยเร็วเข้า หากช่วยชีวิตองค์หญิงสามไว้ไม่ได้ ข้าจะไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้าแน่นอน ขอรับ ข้าชื่อกู้ฮุย เป็นทายาทของตระกูลการฝังเข็มแผ่นจีนที่มีเกียรติ แต่คาดไม่ถึงว่าจะเกิดมาเป็นองค์หญิงสามของราชวงศ์ต้าเซิง ที่ต้องทำแค่กินกินนอนนอนแล้วมีใช้ไปวันๆ ข้าไม่อยากจบสิ้นแบบนี้นะ เพราะตอนนี้อายุได้แค่สามขวบครึ่งเท่านั้น บังเอิญตกลงไปในสระบัว กลายเป็นคนข้ามมิติที่มีเส้นทางชีวิตที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ เรือนซิ่วจู องค์หญิงสามถึงเวลากินยาแล้วเพคะ แม่บ้านหยุนซิ่ว อืม กู้ฮุย อายุสามขวบครึ่ง องค์หญิงสามของราชวงศ์ต้าเซิง โชคดีที่ข้ายังมีชีวิตรอดมาได้ อ่า บ่าวต้องขอโทษองค์หญิง บ่าวจะต้องชดใช้ด้วยการรับใช้องค์หญิงในชาติหน้าด้วย เสียงของใครนะ เอ๊ะ เจเจ้า สาวใช้ในวังที่ทรยศต่อเจ้านาย ทรยศล่ะ เมื่อวานองค์หญิงสามตกน้ำทำให้เป็นหวัด ทานยานี้แล้วจะดีขึ้นนะเพคะ ฮัทชิว หนาวจังเลย เจ้าปิดหน้าต่างให้ข้าที เออ มีคนวางยาพิษในยาอย่างนั้นล่ะ หยุนซิ่ว เจ้าจะภักดีต่อข้าไปตลอดชีวิตหรือไม่ แน่นอนเพคะองค์หญิง ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ หรือข้าแสดงข้อบกพร่องบางอย่างเหรอ ไม่มีทางนะ นางอายุเพียงแค่สามปีครึ่ง นางจะเข้าใจอะไรได้ล่ะ เพราะยาขมไปองค์หญิงเลยไม่อยากดื่ม บ่าวมีของหวานมาด้วย ข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นทาสไปตลอดชีวิต เมื่อถึงเวลาข้าจะให้เสด็จแม่ส่งเจ้าไปมีชีวิตของตัวเอง ถ้าเจ้าไม่ต้องการ เมื่อข้าออกจากวังและมีเรือนของตัวเอง ข้าจะให้เจ้ารับผิดชอบเรื่องภายในเรือน เอ๊ะเออองค์หญิง องค์หญิงรู้แล้วใช่ไหม นางรู้ได้ยังไง ถ้าองค์หญิงไม่ยอมดื่มยา บ่าวคงต้องบังคับ บ่าวขอโทษ แต่วันนี้องค์หญิงต้องตาย เอ๊ะ อะไรนะ หายไปไหน ฮึ เอ๊ะ เอ๊ะ หากเจ้ารู้สึกผิดต่อข้า ทำไมยังอยากให้ข้าตายอีกล่ะ จับได้แล้ว ดูซิว่าจะหนียังไง เอ๊ะ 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 นี่ นี่มัน ทำบาป เจ้าพูดดีขนาดนี้แต่สุดท้ายก็ยังคงลอบมาทำร้ายข้า พระราชวังแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่สำหรับผู้คน ข้าอายุเพียงสามปีครึ่ง และบางคนในวังกลัวว่าข้าจะแย่งความเมตตาจากเสด็จพ่อจึงรีบกำจัดข้าซะ ถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถในการอ่านใจอย่างฉับพลัน หลังจากตกลงไปในน้ำเมื่อวานนี้ ชีวิตเล็กๆน้อยๆนี้อาจจะตายที่นี่ในวันนี้ก็ได้ อุ๊ย คาดไม่ถึงว่าเจ้าหญิงเองก็เป็นอาชีพที่เสี่ยง ถ้ามีคนเห็นเด็กสามขวบที่ฆ่าคน คงจะถือว่าข้าเป็นปีศาจและต้องได้รับการจัดการศพทันที เอ๊ะ โอ๊ย หนักจัง พระองค์น้อย เอ๊ะ แย่แล้ว ท่านแม่ แย่แล้ว ข้ากำลังถูกขุนนางสี่มองว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะ รีบปิดตาซะ เด็กดี อย่ากลัวไปเลยนะ เอ๊ะ มีคนอันธพาลวางยาใส่เด็กอายุสามขวบครึ่ง แม้ว่าข้าต้องสละชีวิต ข้าก็จะปกป้องลูกสาวของข้าให้ได้ สงสารหัวใจของพ่อแม่ข้า ครอบครองร่างกายของลูกสาวของท่าน ในอนาคตข้าจะกตัญญูต่อท่าน ท่านแม่ ไม่เป็นไร ข้าไม่กลัว ในวังที่เย็นชา แต่โชคดีที่พระเจ้ามีความเมตตาต่อข้าและให้ลูกสาวที่มีรู้เรื่องและน่ารักแก่ข้า แต่ลูกเพิ่งอายุสามขวบ เหตุใดถึงทำหยุนซิ่วเป็นแบบนี้ไปได้ แม่นางสี่สังเกตเห็นมันล่ะ พระมเหสีเป็นอะไรไปไหมคะ นางสนมรับใช้ข้างกายเจินจู อย่าส่งเสียงดัง เจ้าพาองค์หญิงออกไปรอข้าข้างนอกก่อน เสด็จแม่ข้าไม่ไป องค์หญิง เชื่อฟังนะเจ้าค่ะ เสด็จแม่ นี่คือเหตุผลที่หยุนซิ่วตายล่ะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเด็กน้อยสามขวบ ไม่สามารถให้องค์หญิงมาเสียชื่อเสียงเพราะสาวใช้ในวังได้ เอ๊ะ พระมเหสี ท่านแม่ สาวใช้ในวังหยุนซิ่ววางยาและสังหารเจ้าหญิง ตอนไล่เขาบังเอิญชนเข้ากับมุมโต๊ะและเสียชีวิตแต่เขาทำเอง เจ้าไปแจ้งสิ่งนี้ในวัง และคงไม่ยอมต้องตามหาสาเหตุแน่ๆ ปกติจะร้องไห้เมื่อเห็นนกได้รับบาดเจ็บ แต่ขุนนางสี่ทำสิ่งนี้เพื่อปกป้องข้า ท่านแม่อย่ากลัวนะ ข้าจะไปหาท่านพ่อเพื่อตัดสินเรื่องนี้เอง อืม เด็กโง่ ท่านพ่อของเจ้าไม่เหมือนกับท่านพ่อของคนอื่น ใช่ มาหาองค์หญิงแค่ตอนที่องค์หญิงเกิดเท่านั้น เวลาที่เหลือจะอยู่กับเจ้าชายแปดองค์และเจ้าหญิงองค์อื่นๆ อย่าพูดซีซัวนะ ท่านแม่ เอาชุดผ้าฝ้ายสีพลอยที่ท่านทอขึ้นด้วยมือออกมาให้ข้าสวมสิ ถ้าไม่ได้รับความโปรดปรานจะถูกวางยาเอาได้ ถ้าอย่างนั้นมันจะดีกว่าที่จะแข่งขันเพื่อได้รับความโปรดปรานจากท่านพ่อ เอ๊ะ ลูกสาวของขุนนางท่านใด มาจากใด แม่นางมาพบใครกัน ข้ามาหาพระบิดา เอ๊ะ ท่าน ท่านซูเก๋อว่าราชการอยู่ในห้องพระโลง เป็นลูกสาวของเขาใช่หรือไม่ อืม แต่ท่านซูเก๋ออายุเกินหกสิบปีแล้วไม่ใช่เหรอ มีอะไรผิดปกติกับการมีอายุเกินหกสิบปีล่ะ บางทีก็อาจจะไม่แก่ขนาดนั้นก็ได้นะ เมื่อสองวันก่อนข้าได้ยินมาว่าท่านซูเก๋อได้นางสนมด้วยล่ะ จริงเหรอ ท่านซูเก๋อมักจะดูจริงจังอยู่ นึกไม่ถึงเลยนะ <laughs> ไม่คิดว่าคนในยุคโบราณก็ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเหมือนกันนะ ถ้าไม่ติดว่าข้ามีเรื่องต้องทำ คงจะเอาเก้าอี้มานั่งฟังให้รู้แล้วรู้รอด เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้าตัวน้อยหายไปไหนแล้ว อืม ไม่เท้ามาก ชีวิตนี้จะไปปีนขึ้นบันไดยาวๆขนาดนี้อีกแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ พี่องครักษ์ ฉันอยากขึ้นไป อุ้มข้าขึ้นไปที พระราชากำลังหารือเรื่องสำคัญกับท่านซูเก๋ออยู่ เจ้าเข้าไปตอนนี้ไม่ได้หรอกนะรู้ไหม น่ารักมากๆ ถ้ามีน้องสาวที่น่ารักแบบนี้ก็คงจะดีนะ เอ๊ะ ท่านซูชิง การสอบคัดเลือกในครั้งนี้ลำบากท่านด้วย อ๋อมิบังอาจพระเจ้าค่ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อก็คือบุตรสาวท่านไง เออ บุตรสาวของตระกูลซูชิงน่ารักนะ แต่จะใจกล้าไปหน่อยแล้ว กฎของพระราชวังเข้มงวด ดังนั้นซูชิงจึงควรพานางกลับไปก่อนเถอะ นี่นี่ไม่ใช่บุตรสาวของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่รู้จักนาง โปรดฝ่าบาททรงพิจารณาด้วยพะยะค่ะ ข้าได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าได้นางสนมมา ถ้าไม่ใช่ลูกของเจ้าแล้วจะเป็นลูกของใครกัน หม่อหม่อมฉันผิดไปแล้ว นี่เจ้าหนู เจ้าเรียกใครว่าท่านพ่อกันล่ะ ก็ข้าเรียก เออ เขายังไงล่ะ เจ้าเป็นบุตรสาวของข้าเหรอ องค์หญิงใหญ่มีอายุสามปีแล้ว องค์หญิงสองข้าก็ไปเยี่ยมบ่อยครั้ง องค์หญิงห้าดูเหมือนจะอยู่ในอนาคต อ๋อ ข้านึกออกแล้วล่ะ เจ้าคือองค์หญิงสี่ใช่หรือไม่ เออ ใช่ซะที่ไหนกันเล่า อืม ดูจากอารมณ์ของนางแล้วข้าน่าจะทายผิดแล้วนะ ฮึม บังอาจ เป็นเด็กเป็นเล็กไม่มีมารยาทอย่างไรได้ อ๋อ ไม่มีใครกล้าโกรธต่อหน้ากษัตริย์องค์นี้และเด็กคนนี้น่ารักมาก ข้าจะไม่สนใจเสด็จพ่ออีกต่อไปแล้วล่ะ ข้ารู้แล้วนะ เจ้าคือองค์หญิงสาม เอ๊ะ เสด็จพ่อจำข้าได้จริงๆล่ะ จำได้แน่นอน แต่ท่านไม่โกรธเลยเหรอ ข้าจะไปลืมได้ยังไงกันเล่า ไม่นานมานี้เจ้าตกลงไปในน้ำ ข้าเองที่เรียกคนมาช่วยเจ้าขึ้นมา เอ๊ะ เอ๊ะ เสด็จพ่อเพิ่งจะนึกออกเหรอเพคะ วันนี้ข้ามีสิ่งที่ต้องจัดการและยุ่งมาก ข้ากะว่าจะไปเยี่ยมเจ้าในวันนี้เนี่ย คนโกหก เป็นเพราะว่าข้ายุ่งมาก เจ้าอยากให้ข้าชดเชยให้เจ้าได้อย่างไร แต่เจ้าต้องให้อภัยข้าก่อนนะ คำพูดนี้เชื่อถือได้ไหมนะ ข้าเป็นกษัตริย์ของประเทศ และคำสัญญาเชื่อถือได้แน่นอน เสด็จพ่อ ข้างนอกนี้หนาว เราไปพูดในเรือนกันเถอะ เด็กยุคนี้เปลี่ยนใจได้อย่างรวดเร็วจริงๆ เด็กที่ฉลาดเช่นนี้จะได้รับพรในอนาคตอย่างแน่นอน ฝ่าบาท ร่างกายนั้นสำคัญ นางค่อนข้างหนัก ให้หม่อมฉันอุ้มแทนนะขอรับ ไม่ต้อง ลูกของข้าตัวน้อย เพียงนี้ข้าอุ้มไหวนะ ฮะ ต่อไปหากเจ้าอยากกินอะไร ก็มาหาข้าได้ตลอด เพคะ อืม เสด็จพ่อก็ค่อนข้างหล่อเหมือนกันนะเนี่ย องค์หญิง ชื่อทางการของเจ้าคืออะไร ชื่อทางการมันคืออะไรกัน ทันทีที่เจ้าชายและเจ้าหญิงมีอายุครบสามขวบ กษัตริย์และไทเฮาจะตั้งชื่อให้พวกเขาเป็นเกียรติ เจ้าอายุสามขวบครึ่งแล้วยังไม่มีชื่อทางการเหรอ อืม ยังนะ ถ้างั้นข้าจะประทานนามแก่เจ้า หลิงหลิง ข้าพิจารณาเห็นออร่าในตัวเจ้า งั้นเจ้าชื่อว่ากู้หลิงเป็นเยี่ยงใด เจ้าตัวเล็กแสดงออกแบบนี้เป็นชื่อที่ไม่ดีเหรอ ชิ มีสาวใช้ในวังอยู่ข้างกายท่านแม่ และนางชื่อหลิงเอ๋อ องค์หญิงสามท่านนี้ก็ท้าทายมาก กษัตริย์เป็นถึงผู้ยิ่งใหญ่ ในประเทศนี้ยังถูกรังเกียจได้ แต่คราวก่อนที่ประทานชื่อให้องค์หญิงใหญ่ว่ากู้ตั้นต้าน จากนั้นองค์หญิงใหญ่ก็แอบร้องไห้อยู่หลังเสา เจ้าเด็กนี่ อืม เสด็จพ่อก็ค่อยคิดไม่ต้องรีบร้อน ใช้ชื่อหลิงเอ๋อเป็นชื่อเล่นก็แล้วกัน หากเสด็จพ่อคิดออกแล้วก็บอกหลิงเอ๋อนะเพคะ หลิงเอ๋อขอตัวกลับก่อนนะ บ๊ายบาย ยังยืนโง่อยู่ทำไม ยังไม่ไปเรียกคนมาส่งองค์หญิงสามกลับวังอีก เออขอรับขอรับ วันนี้เสด็จพ่อจะมาหาเสด็จแม่ไหมนะ จะแพ้ชนะก็รอบนี้แหละ ข้ามาทางเส้นทางนี้แท้ๆ ทำไมกลับออกไปไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ แย่แล้ว เป็นความรู้สึกหัวใจเต้นแรง แต่สิ่งยุ่งเหยิงบนหัวของพี่รูปหล่อคนนี้คืออะไรกันนะ